ถ่าย ปีนี้แน่นอนค่ะ
เออ
คือมันเป็นหนังฮอลลีวูดเลยใช่ไหม
รู้สึกไงบ้าง
production ทุกอย่าง
ก็เป็นใช่ค่ะก็เป็น English speaking movie ค่ะ เป็น
อืม
หนังที่พูดภาษาอังกฤษ
รู้สึกไงที่เขาเลือกเราอย่างเงี้ยรู้สึกไง
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็ปุ๊บปั๊บดีค่ะ แบบน่ะเปิดกล้องเร็วๆนี้มากๆ
เขาติดต่อมานานหรือยัง
อันนี้คือต้องผ่านการ cast ไหมหรือว่ายังไงครับ
แคสไปฮะ
ไม่ขนาด
แคส
นั้นค่ะแต่ว่ามีการพูดคุยเรื่องบทในระดับหนึ่งไว้แล้วคุยกับผู้กำกับ
อ่าฮะ
producers อะไร
กับโปรดิวเซอร์เองกับนักแสดงที่ต้องร่วมแสดงด้วยเป็นไงบ้างฮะเราเห็นแต่ละคน
ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะใช่ค่ะ
แต่เราเห็นรายชื่อเห็นผลงานของ
แต่เห็นรายชื่อแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละ
เห็นแล้วค่ะก็
เขา
คน
ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็ รู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับมากๆก็น่าจะสนุก
อ่ะของย่าเองบทนี้ท้าทายขนาดไหนท้าทายขนาดไหนบ้างบทนี้
ตื่นเต้นแค่ไหนครับพี่ย่ากับการ
เออหนูไม่รู้ว่าหนูพูดได้แค่ไหน แต่ว่าก็ หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักจากHome Sweet Home ในระดับหนึ่งแล้วใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ย่ายังต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับโลกนี้
มัน
ตื่นเต้นค่ะ น่าจะน่ากลัวค่ะ
ใช่ค่อนข้างน่ากลัวเนอะพอเรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
เราเตรียมตัวไงบ้างคะกับ เตรียมตัวไงบ้างการที่เล่นฮอลลีวูดครั้งนี้
อืม <laughs> มีแค่การพูดคุยกันเฉยๆค่ะ
อ่ะ
ใช่ใช่แบบ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นยายก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นค่ะก็
รู้สึกไงแฟนๆคือฮา
ขอบคุณมากๆค่ะต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง
จะเปิดกล้องแล้ว
ยังไม่ได้แน่นอน
ปีหน้าเนาะ
หนูพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนเนาะ
เออโอเคเออร้อยลุ้นร้อยลุ้น
รอให้ลุ้นเลยรอให้ลุ้นกันต่อไปเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะย่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นขอรูปขอรูปขอรูปค่ะ